มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีเปิดโครงการพัฒนาและยกระดับเศรษฐกิจฐานรากกลุ่มเกษตรกรแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ที่อาคาร STB 3 คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ศูนย์การศึกษาสามพร้าว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรคณิสราธัญสุนทรสกุล อธิการบดี เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาและยกระดับเศรษฐกิจฐานรากกลุ่มเกษตรกรแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างคณะวิทยาศาสตร์ ร่วมกับคณะเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีจัดขึ้น เพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร สร้างนวัตกรรมท้องถิ่น ถ่ายทอดองค์ความรู้ พัฒนากลไกและกระบวนการที่มีมาตรฐานอย่างเป็นระบบ ยกระดับทักษะด้านการกระบวนการผลิตและแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรของกลุ่มเกษตรกรและผู้ประกอบการเกษตรกรรุ่นใหม่ อีกทั้งยังเป็นการช่วยยกระดับการผลิตภัณฑ์ ยกระดับการสร้างผลิตภัณฑ์ต้นแบบ ให้กลุ่มเกษตรกรให้มีมูลค่าสูง ได้มาตรฐานนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดชุมชน นวัตกรรมนะครับ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางการตลาด ภายในงานมีการอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรนวัตกรรมการผลิตและแปรรูปผลิตภัณฑ์จากอ้อย แบบครบวงจร ภายใต้การใช้โมเดลเศรษฐกิจ BCG อบรมหลักสูตรการคิดต้นทุนและการจัดทำระบบบัญชี การนำเสนอแนวทางนำองค์ความรู้ที่ได้ไปต่อยอดสู่เชิงพาณิชย์ และการให้คำแนะนำด้านการต่อยอดเชิงธุรกิจ และการเชื่อมโยงแหล่งทุนสนับสนุน ผู้เข้าร่วมโครงการเป็นเกษตรกรในพื้นที่จำนวน 30 คน
แต่ว่าตัวนี้สับแล้วก็เป็นอาหารโคมันจะหวานกว่าเครื่องเล็กออกมาไหม โอเคเครื่องเล็กมันอยู่ที่ ตัวนี้ เพราะว่าเราจะกรองหวานหวาน ไปตาม
ช่างว่าเท่าไหร่ มันจะทศนิยมตัวนี้สองตำแหน่งสวิตช์ตรงนี้ครับนี่ตัวสีเทาเนี่ยก็กด
ครับมันการระคาย อันนี้คือมันจะมี